ร้านที่หมดละ ไปสิหัก
นี่คันยามเฮ็ดขึ้นไลฟ์สดเห็นบ่ได้เอาหางแมวมา เป็นค่าคอมมิชชั่นหางแมวเลย
อ๋อ
40 บาทอันนี้43เวลาขึ้นไลฟ์สดมันสิหมุนขึ้นไปข้างหน้าเห็นบ่เฮานี่ล่ะใส่ถุงนั้นเขาให้100รายการพุ่นล่ะแต่ว่าใหญ่เอาใส่สองรายการเลย ใหญ่ก็เลยมารีวิวให้เขา อันนี้ใหญ่สิไปรีวิวเครื่องซักผ้าเพราะว่าใหญ่เครื่องซักผ้าลงนี่คือค่าคอมมิชชั่นของเขาเจ้าเห็นบ่ เขาสิบอกเป็นตัวเงินมาเลย นี่ยามใหญ่ไลฟ์สดเฉพาะอันใหญ่มีเวลาใหญ่ขึ้นเฮ็ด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 เอาเห็นอยู่แล้ว คันใหญ่พยายามเฮ็ดได้จั่งซี้ คันใหญ่ลงแต่ละเป็น40 50เป็นอิหยังจั่งซี้ เงินก็เข้าก็เข้าใหญ่ก็ได้หลายจั่งซี้ เห็นบ่ค่าคอมเขาสิบอกทันทีเลยได้จักบาท มื้อนึงใหญ่ได้แต่ว่า113 บาท มื้อนึงใหญ่ได้40 บาทค่าคอมมิชชั่น แต่ใหญ่สิมารีวิวสิมานั่งงมเฮ็ดหยังอยู่นี่
มันเป็นอย่างเดียว
โอ้ยแต่ถุงอันนี้นะไม่ใช่บ่ให้ต้องเคลียร์อันนั้นหรอกใหญ่มันคือสั่นแล้ว นี่แม่มันก็ขึ้นมาอีกมันก็นั่นน่ะเนาะใหญ่ตัดอยู่มันก็ได้ซ้ำนั่นน่ะ ของเราโอ้มีแต่เจ้าของใหญ่นี่ ใหญ่เปลี่ยนเป็นสีใหม่ แล้วบาง ใหญ่จะบอกให้ฟัง ค่าคอมมิชชั่นเนาะนี่เห็นบ่มีผลิตภัณฑ์สองรายการ เห็นบ่ธรรมดาเขาให้100รายการ แต่ว่าใหญ่มันขันทดลองอยู่บ่โลภมากกัน แม่นบ่ อันค่าคอมมิชชั่นนั่นมันแพงค่ะ อันคุ้มอะไรเอารถคุ้มหน้าคุ้มหยังไปยังสั่นอันนี้เฮารีวิวหนังเนาะ แต่ว่าใหญ่บ่เอาดอกใหญ่เอาของน้อยๆ เป็นโลกต่างหาก เพราะว่าใหญ่ยังบ่ทันเก่ง
บางทีเลยต้องรีวิวแบบนี้
ใช่ กาว่าทันรีวิวอยู่ มันเก่าก็เลยบ่กล้ารีวิว ยกออกมาปากกาหัน เดี๋ยวยังไปรีวิวกาหัน โอ้ยเจ็บนี่แม่ใหญ่เจ็บเอวมื้อนี้แม่มื้อนี้แม่ ขึ้นบ่ผิดจังอันขึ้นบ่เป็นจังหวะกันนั่นเด้ใหญ่ก็ได้เนาะ โอ้ยเจ็บเอวเด้พี่น้องเอ้ย เป็นจังหวะจักคนเนาะเจ็บเอวแรง
ดอกใหญ่มากมันสิบาน
ดอกหยังอะ
ดอกอันนี้พับพึ่งดอกนี้
เออใหญ่ว่าสิไปรีวิวดอกพับพึ่งอยู่ นี่แม่นแล้วเบิ่งเขาบ่น่าสิเปลี่ยนอันนี้ใหม่เนาะยายละมันนี่ยายเห็นว่าสิเอาไปให้หลานยายนี่แหม นี่แหมยายละมักมักอันนี้เบิ่งพี่น้องมักมักอันนี้ แป้ง นี่ ซื้อสองแถมหนึ่งพี่น้อง อันรุ่นเก่ารุ่นใหม่สิเป็นจั่งซี้รุ่นใหม่ รุ่นใหม่เขาสิเป็นจั่งซี้เขาสิเฮ็ดจั่งซี้มาพี่น้องเขาสิเฮ็ดจั่งซี้มารุ่นใหม่ เขาสิเฮ็ดจั่งซี้มาเบิ่งเด้อนี่เขาสิเฮ็ดแบบนี้มา อันนี้ใหม่เนี่ยใหม่ แต่กลิ่นก็ยังหอมอยู่คือเก่าล่ะเพียงแต่เขาเอาตัวนี้มาแทนคนพี่น้องเอ้ยตัวนี้มาแทนคน แต่ว่าป้าเดือนมักรูปลักษณ์แบบนี้ดีกว่านี่ป้าเดือนมักแบบนี้ เพราะว่าเราเอามาทาให้คนป้าเดือนเลยมักแบบนี้น่ะป้าเดือนมัก แม่กับลูกจั่งซี้ล่ะ อันนี้ป้าเดือนเว้าจากที่ป้าเดือนเห็นนะเพราะว่าเราเป็นคนเราทาเนาะคันบริษัทเขาเจ้าอั่นบ่เฮ็ดจั่งซี้ใส่สิไคอยู่ป้าเดือนมักอันเก่านี่นี่มักอันเก่าพี่น้องนี่มักแบบนี้ เพราะว่าเราเป็นคนป้าเดือนมักจั่งซี้เอาแป้งมาทาให้คน มาทาให้ลูกน้อยลูกอ่อนเราเนาะพี่น้องเนาะลูกเล็กเด็กแดงต้องทาแป้งแค่แต่ว่าอันนี้บ่มักปานใดนะอันนี้บ่มักอันนี้ไม่ชอบเลย ชอบอันคนชอบรูปคนชอบรูปคนอันนี้ก็ชอบรูปแมวอันนี้ชอบรูปแมวนี่ชอบรูปแมว ชอบรูปแมว อันแมวผู้ขามักกินจั่งซี้ผู้ขาก็เลยเอามาให้พี่น้องเราเบิ่งมื้อวานนี้เทิงได้เงินพิเศษเจ้านายให้ก็เลยเอาไปซื้ออาหารมาให้แมว